สวัสดีครับผมก็มาพบเกม Genshin Impact เช่นเคยนะฮะวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับผมชื่อว่าระบำมุ่งมั่นอันลึกซึ้งนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยผู้เล่น Genshin Impact เนี่ยคุ้นเคยกันดีนะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมอ่าตีมอนนั่นเองนะฮะซึ่งอ่าตั้งแต่การคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อเข้ามาเล่น quest เอ้ยเข้ามาเล่นกิจกรรมเนี่ยจนถึงตอนตีกิจกรรมเนี่ยก็ไม่ค่อยกินเวลาครับผมแถม อ่ายังได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะฮะเพราะว่าอ่าเมื่อเราทำกิจกรรมตรงนี้ไปเนี่ยเราไม่ต้องทำ quest ประจำวันนะฮะ อ่าเพราะว่าผมเข้ามาตีเนาะ มันก็ได้ quest ประจำวันเต็มสี่หลอดเลยนะครับผมนะฮะก็อาจจะมีส่วนสำหรับวันแรกที่ว่าเราได้คุยกับ เอ็น พี ซี ได้แหละฮะ นะครับผมเมื่อเราทำเสร็จนะมันก็จะเสร็จตรงนี้นะครับผมเห็นไหม บางคนอาจจะยังไม่ชินนะสำหรับการทำแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอ่าเวลามีกิจกรรมอะไรเข้ามาเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอ่าทำกิจกรรมก่อนมันก็จะลดตรงช่อง อ่าช่องการทำ quest รายวันลงไปนะฮะสมมติอ่าอย่างไอ้กิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยมันให้เราหาของเพื่อแลกซีรีส์ใช่ปะ อ่าคุณไปขุดหาสมบัติเนี่ยถ้าหากคุณขุดแค่หนึ่งจุดเนี่ยคุณจะได้สองหลอดถ้าหากคุณขุดสองจุดนะมันจะมีบางวันที่มีสองจุดใช่ไหมสองครั้งนะอ่าก็ได้สี่หลอดเต็มครับผมเพราะนั้นเมื่อคุณทำกิจกรรมเสร็จคุณก็ไม่ต้องทำ quest ประจำวันต่อกดรับปั๊บแล้วกดไปรับอ่ารางวัลใหญ่ที่แคทเธอรีนแล้วก็ออกเกมได้เลยครับผมนี่เป็นอ่าผลพลอยได้หนึ่งอย่างจากกิจกรรมนี้นะอันที่พอเราอ่าพร้อมที่จะเล่นเนี่ยเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี ข้างล่างครับผมชื่อว่าคอนสแตนตินนะครับผมเมื่อคุยเสร็จปั๊บเราก็สามารถเข้ากับทางด้านประตู ดันเจี้ยนประตูพิเศษตรงนี้นี่เองนะฮะ เมื่อเราเข้ามานะฮะก็ เหมือนที่เราเคยเจอครับผมมี challenge คะแนนนะ หนึ่งพัน แต้มถึง หกพัน แต้มนะฮะก็ไอ้หลักๆที่เป็น main หลักก็คือ Primogem เนาะก็พันแต้มก็คือได้เลยครับผมนะฮะใครตีต่อจนถึง หกพัน ก็เอาเลยนะครับผมนะ อ่าแล้วก็มีการเร่งคะแนนนะครับผมก็มีคูณหนึ่งคูณสองนะผมแนะนำนะฮะต่อให้ทีมไม่แข็งมากก็คูณสองขึ้นไปน่าจะดีกว่านะจะได้คะแนนเยอะขึ้นนะฮะ ใครที่ทีมเล่นมาจนถึงช่วง end game เนี่ยก็ อ่าคูณสี่ไปเลยครับผม นะฮะเล่นชิวๆไม่ต้องซีเรียสฮะ นะผมแล้วก็เมื่อเราเลือกคะแนนเสร็จเลือกตัวคูณเสร็จเนี่ยก็กดตั้งค่าทีมครับผมนะฮะมันก็จะมี quest ข้างบนนะเห็นไหมรอบที่หนึ่งรอบที่สองเนี่ยอ่ารอบที่หนึ่งเนี่ยก็ให้ทำการอ่าให้เกิดปฏิกิริยาตกผลึกสิบห้าครั้งนะฮะ อ่าเพื่อเข้าสู่ฐานะ buff ความมุ่งมั่นนะครับผม นะ อ่าแล้ว buff ความมุ่งมั่นเนี่ยก็จะมี อ่าความสามารถอ่าแบบมันก็จริงๆไม่ต้องไปอ่านมันนะมันก็คือช่วยกันเสริมการตกผลึกนั่นเองนะครับผมนะจะปล่อยคลื่นหินกระแทกใส่อาจจะตำแหน่งตัวละครเนี่ย สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะพูดง่ายคือมันทำให้ตกผลึกง่ายขึ้นนั่นเองนะเอาง่ายคือมันทำให้เล่นนาเวียสนุกขึ้นแค่นั้นเองไม่ต้องซีเรียสมากนะฮะ แล้วก็ในรอบที่สองเนี่ยก็มีการกำจัดศัตรูหกตัวเนาะที่มีโล่ป้องกันเนี่ยก็อ่าไม่จำเป็นต้องมีจงลี่ก็ได้เพราะว่านาเวียเนี่ย อ่าไม่ต้องนาเวียแล้วผมตัวหินทุกตัวเนี่ยเมื่อตีธาตุอื่นนะครับผมแล้วมันตกผลึกออกมาเป็นเม็ดๆนะนั่นคือโล่ป้องกันของคุณละเพราะงั้นอ่าแค่มีตัวหินลงมาแล้วทำให้ตกผลึกคือจบเลยครับผมนะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเอาจริงคือไม่จำเป็นต้องจัดตัวหินลงก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่า อ่าให้เอาหินลง นะครับผม นะก็แค่มี quest ตรงนี้เมื่อมี quest ตรงนี้พอเราทำเสร็จเนี่ยมันให้เข้าสถานะความมุ่งมั่นเฉยๆตีธรรมดาก็ได้แต้มเหมือนกันนะฮะ นะครับผมนะก็ ใครที่ไม่มีตัวละครก็ยืมจากเซิร์ฟได้นะเนี่ยมันเอามาให้อยู่ฮะนาเวียแปดเบอร์แปดสิบเนี่ยก็ลืมเล่นนะฮะเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกติเลยไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะฮะเล่นง่ายจบง่ายแล้วก็นะถ้าเกิดมันต่อไปเนี่ย ผมว่าผมว่ามั่นใจนะเพราะว่าด้วยความมันมีสองรอบอ่ะการเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้ quest ประจำวัน เต็มสี่หลอดแน่นอนนะฮะเพราะงั้นเล่น quest ก่อน ถ้าเกิดมันไม่เต็มค่อยไปเล่น quest ประจำวันตัวที่มันง่ายๆเพิ่มนะฮะ เผื่อไม่อาจจะไม่ต้องเล่นนะครับผมมันเป็นวิธีการเล่นแบบง่ายๆเนาะช่วงหลังเกนชินปรับมาให้แบบว่าอ่าคิดง่ายขึ้น ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม